เอาเฮ็ดอีหลีแล้ว งาตัวน้อยอยู่ ไปแล้ว อู้ อู้ อึ่งตัวนี้ อ้วนกว่าอยู่พัทยาอีก อู้ แยงแทบใส่ไม่ได้
แกว่าอยากได้รูปให้ช้างไปยืนหน้า อบต. จะถ่ายรูปไว้นะ จะทำเป็นไอ้นั่นน่ะ
ครับ ครับ เดี๋ยวแป๊บนึง เขาเอาตอนไก่แห่ได้ป่ะครับ
บอกว่าตรงนี้เลยก็ได้ เพราะว่าคนช้างก็เยอะเลยนะ
อ๋อครับ แต่ตอนนี้กำลังลงน้ำกันแป๊บนึงครับ ครับ
นี่บอกมาแล้วนะ เลย แกไม่ค่อยสบายเดี๋ยวนะ ก็ความอนุเคราะห์นะ
ครับ ครับ
แกอยากได้ภาพให้ช้างยืนหน้า อบต. เพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของ อบต. อยู่แล้วนะ
ครับ
ขอความร่วมมือนะ
ครับ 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 แป๊บนึงครับ
ตอนก็ได้ว่าสิเฮ็ดสร้างงานเขาครับ
เออ สุดยอดแล้วช่างผม
แม่นบ่
เฮ็ดดีดิลุง ถ้าสร้างงานหน่อยเฮ็ดดีเด้ เหนื่อย ครับผม เดี๋ยว เขาขอถ่ายรูปแน่ เขาขอถ่ายรูปแน่
เอา ตาพอน เอาเนื้อ เอาตัวเนื้อมาก่อน เอาตัวเนื้อไหม
เอานี่
เอาตัวเนื้อ
เฮ็ดจังได๋เยอะ ลุงพลแม่เดี๋ยวก่อน
จะโยนตัวเนี้ยไม่แขวนโยนเห็นไหม เจ้าถือออกมาเลย
นี่นะ
เออ ตัวเนี้ย
เออ กินหญ้ากันใหญ่เลย
เออ ข้าวเหนียวนี่แม่ กับเมียนี่แม่
หญ้าเทิงรถก็มีมากินเนี่ย
ฮัลโหล วัน ทู
ทู ทู มาพี่เอง โยน เอ้ย โอ้ย ลุงพลแม่
โอ้ กินหญ้าดีแล้วอะ กินหญ้าดีดี เอ้ย มาหาเสือ มันต้องมาแนมเลย ข้ามาเมื่อยอีหลี
น้ำบ่ค่อยมีแล้ว น้ำต่อมา
เมื่อยก็เมื่อย ฮ้อนก็ฮ้อน
แดงบ่ลด
เดี๋ยวฟ้องลูกชายแป๊บ ฟ้องลูกชายแป๊บ
เขาหน่อยก็มีแฮง เขาหลายก็มีแฮง
เขาแห้งๆ ก็กลับมาบ่มีแฮง มิดจริงๆ จิ
นี่ว่าเบิดว่าบ่เป็น
เออ ต้นหยังวะเจมส์ ต้นยางวะ วะ เอ้ย เบิ่ง เบิ่ง เอ้า หญ้าบ่กินเด้ มากินหญ้ากับแกะ ดูอะ เย็นเนอะ ลงน้ำแล้วก็เย็นสบายมา กินหญ้ากินอะไร เฮ้ย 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 ยังไงนั่น
มันต้องแค่ มันต้องแค่ว่า
นายกนะฮัมเด้ นายกนะฮัมเด้ เฮ็ดหยัง หญ้าเด้ หญ้าเด้ อยู่ในรถเหรอ เออ สบาย เย็นๆ กินเย็นๆ อร่อย โอเค อารมณ์ดีขึ้นแล้ว มีน้ำมีอะไรให้เย็นๆ หน่อย เออ ระหว่างรอก็มีหญ้าให้กิน อภัยให้ได้ ยังไม่รู้ว่าต้องเดินกลับอีก ฮะ ย่างกลับอีก ป้าโถ จีลำพูนบอก เออ สบายหัวแล้วพี่น้อง ปีนลงมาแล้ว วางเสือขาดได้น้องเอ้ย เออ น่ะ ชัยวัฒน์ ไปขึ้นเพชรยังนั่น จะเป็นแขกพี่บ่ แต่ลงอยู่ไส โอ้ ฮะ ให้พ่อเฒ่าเขา ให้ เย้ แต่ก่อนจะเลี้ยงตัวใด สองตัวนี้ ได้เลี้ยงวะ
เลี้ยงอีตากับอีสุก
บ่ สมัยก่อนแม่เลี้ยงให้บุญลำพูนได้เลี้ยงวะ
อ๋อ เลี้ยงแต่อีตากับอีสุก
ของพ่อใหญ่ตุ้ยไหม
อ๋อ ของกะเตี้ยบ้าน
เจ้าคือได้ออกมา คือได้ออกมา
เขามีคนไปแล้วเด้
อ๋อ เจ้าเลี้ยงช้างดีเกิน
เออ ไผกล้าอยู่กับไอ้ช้างกล้า
แม่นบ่ แม่นเลี้ยงช้างดีเกินบ่ เขาก็เลย ดีเกินไปหรือเปล่า แซวแซวกันเล่นนะครับ น้าผมเอง เออ โอ้ย เจ็บกินอะไร น้ำเต้าหู้
ทำไข่มาก
อยู่อย่างนี้นะ สองเจน เอ้ย หญิง ไปเซาเมื่อยมันยังหญิง ไคแน่แล้ว สิกินหญ้ากินหยังกับไคแน่นะเฮา อึบหนึ่ง กลับบ้าน ย่างไปต่อ กลับบ้านไปนอนอยู่ซุ่ม เย็นๆ สบายๆ ตกแลงมาก็ย่างหน่อยหนึ่ง แม่คุณตาบอกเอาช้างนิดเดียว มันบ่นิดเดียวเด้พี่น้อง เบิ่งไปแล้วนี่ หนึ่งโต สองโต สามโต สี่โต ห้าโต ฮะ เออ แล้วขนมาบ่ ลงใส เส้น
เออ เส้นนี้นะ เออ ไปละ เออ
เออ บอยนะนี่ บอย บอย คนติดตาม คนติดตามผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือน้าหำนะ ติดตามพ่อ
ถอย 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 ถอย
ผู้หลักผู้ใหญ่
เส้นหมูให้กิน
โทรศัพท์ผู้ใด
โย่
แต่ละมะสร้างควานสร้างมาเด้อ ใส่ยี่นี่
นี่แหละ บ่ผู้ใดลงมาได้ก็เป็นหยังดอก
โอ้ นายยี่นี่ ยี่นี่
พ่อใหญ่ขึ้นแล้วก็แล้ว
โอ้ ยี่นี่ อยู่แค่น อยู่แค่นเนี่ย อันนี้ละตาพ่อเอา
ฮัลโหล
เป็นไงครับ ว่าไงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นไงครับ เป็นช่วงนี้
เตรียมงานแต่เช้าครับผม
เห็นขี่รถตั้งแต่คุณตาถวายรถที่วัดนี่ เห็นคุณจะขี่ไปขี่มานะ
เป็นองครักษ์ครับช่วงนี้
ธรรมดาพ่อตัวเอง
เอาอีกแล้ว
คุณรุ่นลูก คุณรุ่นลูก ผมรุ่นหลานนะ
หลานเนี่ยใช้ดี
เออ ต้องใช้ลูกก่อนถึงมาถึงหลานเนาะ
เอาหญ้าไปไว้นู้นฝั่งนู้นด้วย
เฮ้ย
นู่น
สร้างไปเริ่มอยู่ไสนี่
เริ่มจากนู้นเกยไหม เกยไหม มาดูเกยนู้น
ให้เกย
อาเลนอาทิตย์โพด
เดี๋ยวเขาจะมาหมดทุกคนไปเลยเนี่ย
ยัง
เขากำลังย่างมาบ่
ย่างมา
อะแล้วเพิ่นคือบ่เอารถมาลงนี่เลย เพิ่นบ่ฮู้บ่
บ่ละ บัดนี้ไผสิขับไปผู้นี้ก็ลงพุ้นแล้วก็ย่างมาพี้ เออ แห่ฮอดพุ้นก็ขึ้นรถไปเลย
อ๋อ
เออ คันเฮาเอารถไปพี้ก็ได้ย่างมาพี้อีก
ไกล
เออ ไกล
มันง่ายๆ เนาะ สรุปแล้วมันสิได้จักโตบ่นี่
เดี๋ยว เดี๋ยว บัตรอาทิตย์จักโต ถามเบิ่งดู มั่วอาทิตย์น้ำหมู่นี่นี่
ตาทิตย์สแนะกลาม
เราจะเส้นนะครับ เดี๋ยวไปเอาหญ้าขึ้นมาอีก ลายทางคืออยู่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
คืออยู่
เห็นบ่ เหลือแต่น้ำ ยังครับ
เจ้าภาพถืกจักบาท
เจ้าภาพบ่ถืกจักบาทครับผม ลุงถืกอยู่บ่ พ่อใหญ่ถืกอยู่บ่
บ่ถืกยังวะ โมโหอีหลีวะ
โอ้ เป็นหยังคือบ่ถืก
อันซื้อแต่ไอ้ลอตเตอรี่แหละเนาะ ไผสิไปซื้อ
ลอตเตอรี่บัวบานน่ะ คือกันครับ ซื้อแต่ลอตเตอรี่
861 เฮาซื้อนั่น
บ้านตาดถืกหลายบ่
816 เลขเฮา
บ้านตาดถืกหลายบ่
ถืกแม่งจะโปบ่ถืก ไอ้หลอดถืก 20 บาท
เลขบัวบานน่ะ
บ่ เลขไอ้อาจารย์นำ อาจารย์มันบอก 816 ไง มันออก 761 กันบ่ แล้วก็เลขมันชนกับเลขบัวบานนำอีก
มันไปคนละกองละกองไป
ครับ
ไป เดี๋ยวดูอีนี่
ไป ตัวใดมันมักกินธรรมชาติก็หากินไปคือ
อันนี้ควาญโนสละเวลา 1 วันมาเป็น
แฟนคลับถูกมันดีแล้ว วันเกิดบัวบานกันดอก เห็นเขาไล่รถละ 150,000 50,000 70,000 โอ้ย กูว่า
เอานั่นแหละ พอให้กินเลย ให้มันกินเลย สั่ง ให้กินรถ